จาก จบเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์และเดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะเป็น เทคมีเอาครับ
คุ้มค่าทุกนาทีครับสโลแกนของช่องสามอ้าวโดนอะไรครับ <laughs> เผลอไม่เสาร์นี้ผลงานของคุณสมจิตแว่นแก้วเสาหน้าสมหมายสกุลเมตตาครับเพชรสมหมายอิทธิพลเพชรปวริศเพชรท่าจีนปตักเทพปราบศึก ฟ้าเป็นหนึ่งหนึ่งอุบลชาติเพชรชาติมังกรโอ้โหดีๆทั้งนั้นครับขอบคุณทีมงานโปรโมเตอร์ที่ร่วมกันสร้างสรรค์วงการมวยครับ
อยากดูคู่ไหนบอกมานะครับ ต้องบอกว่าคุณเถลิงบอกแล้วนะครับว่าเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นมิตร
เพียงพล้ำไปแล้ว นี่ครับ สปิริตรู้แพ้รู้ชนะข้อสุดท้ายต้องรู้จักให้อภัยกันครับสังคมถึงจะน่าอยู่
180 เซนติเมตรนะครับ โอ้ยศอกซ้ายครับแม่สะบัดศอกซ้ายครับดอกนี้ทางด้านของนนทชัย
เริ่มมาแล้วครับสะบัดสะบัดสะบัด ไม่ใช่สะบัดบ๊อบนะครับวงการมวยสะบัดศอกครับ ครับเกมเปิดแล้วนะครับครึ่งทางแล้ว ปากประตูภาคใต้ชุมพร ต้องเชียร์การใช้ครับ สงขลา นกน้ำเพลินตาสมิลาเพลินใจครับพฤหัสน้อยเอาแล้วครับ ธนภัทรเสือแก้วงัดออกมา
ครับดูอยู่หน้าจอทีวีครับ FC ของศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเท้าซ้ายครับหวดไปทางด้านของพฤหัสน้อยครับโอ้โห เนี่ยครับ เดินต้องดีหนีต้องทำให้ได้ครับล็อกแล้วล็อกแล้วหมุนมาเข่าซ้าย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
เจอลูกนี้เสียเหลี่ยมครับทางด้านของนนทชัยเอาดิ้นออกมาได้แล้วพลิกออกมาปักศอกปักเข่า แหลมแหลมคมคมมาแล้วเอาครับลุยแหลกลุยแหลกโดนหมัดครับโดนหมัดมีอาการครับพฤหัสน้อย ทำดีโดนหมัดมีเป๋เหมือนกัน โอ้โหวันนี้ผลงานของคุณสมจิตแว่นแก้วติดเท้าไปแล้วครับคุณประสิทธิ์ครับ
โอ้โหสุดๆอีกหนึ่งคู่ครับ ครึ่งทางยก3นะครับอยู่ในช่วงท้ายๆปลาย ทุกอย่างยังเป็นไปได้นะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปคุณชัย
สตอต้องสามัคคีแต่บนเวทีไม่ต้องการแล้วครับแย่งกันเสียบแย่งกันเสียบมาว่าสิ ชุมพรหรือสงขลา โอ้โห แต่ละคู่แต่ละยกนี่หลายเวอร์ชั่นครับ กลับไปกลับมาครับเขาบอกว่าคนมวยอย่ารักเดียวใจเดียวครับต้องหลายใจเดี๋ยวกลับมาครับ 5โดยบริษัท AMPS and อนันตไพศาลครับ2009จำกัดครับ
สามยกที่ผ่านมายังไม่มีวี่แววนะครับว่าจะนับจะน็อกแต่ว่าถ้านับถ้าน็อกนะครับทัพวันมวยมันพันดุมีรางวัลพิเศษให้อีก 10,000 บาทครับ ใครจะคว้าตั๋วรอบชิงชนะเลิศใบแรกนนทชัยกับพฤหัสน้อยครับไปต่อบนเวทีครับ
เวทีมวยสยามอ้อมน้อย โอ้โหเตะแต่ละดอกเอาครับ ถูกใจแฟนๆหน้าจอแน่นอนครับ FC เหนือกลางใต้อีสานออกตก เราคือครอบครัวมวยของบอสบ็อกซิ่งเวิร์ครับ ล็อกแล้วตีแล้วเจ็บเจ็บแล้วครับคุณประสิทธิ์ครับ
นนทชัย ค่อยๆล็อกค่อยๆเล็มนะครับ พลาดไม่ได้เหมือนกันครับเอาละครับ ต้องบอกว่าแต่ละวินาทีมีความหมายมีความสำคัญอย่างยิ่งเท้าซ้ายครับหวดไว้ครับทางด้านของพฤหัสน้อยเนี่ยครับจอมพลิกล็อกอีกหนึ่งรายแล้วครับตั้งแขนเอาไว้เข่าซ้ายยัดโอ้โหท่ามกลางเสียงเฮครับบรรยากาศมาแล้วคุณชัย
โอ้โห วันนี้สุดยอดจริงๆครับ 25% ของแฟนมวยครับ ผ่านไปได้หมดครับหมัดมวยเปิดกล้วยกลิ้ง อย่างที่ผมเรียนไว้สม่ำเสมออย่ารักเดียวใจเดียวครับเสาแห่งการพลิกล็อก โปรโมเตอร์แต่ละคนจัดนี่คัดเอาหัวกะทิมาทั้งนั้นครับ
ศึกเจ้ามวยไทย เที่ยง 15แล้วครับเวลาสวยๆครับเมนูมื้อเที่ยงเข้าขวายัดเข้าไป
ช็อตเดียวแข้งเดียวนี่ล้มทีเดียวนี่เปลี่ยนเสิร์ฟชีวิตได้
นั่นแหละครับอย่าไปคิดเองตัดสินใจเองนะครับ บนเวทีมีหน้าที่ออกอาวุธอย่างเดียวแข้งซ้ายใส่เข้าไปพลิกออกมาพฤหัสน้อยเนี่ยครับไล่ขาหาจังหวะตีไม่ได้กรรมการแยกออกมาโอ้โห บอกว่าตอนนี้ระทึกเลยครับคุณชาย
โอ้ย อ่ะขอบคุณนักมวยทั้งคู่ครับพักแป๊บเดียวครับ
3 นาทีสุดท้ายครับ นี่คือความมันความเร้าใจศึกเจ้ามวยไทยนะครับติดตามได้ทางช่อง 3 นะครับ โอ้โห4 ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าสุดๆไปเลยครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆนะครับคู่ที่2ครับรอบรองชนะเลิศรอบตัดเชือกมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุชิงกัน1 ล้านบาทนะครับ
ถูกใจหลายๆคนนะครับ หน้าจอช่อง 3เราคือครอบครัวมวยบอสบ็อกซิ่งเวิร์ครับ แม่ออกมา3 วา 2 ศอกอีกแล้วครับ ทำใจครับบางสิ่งบางเรื่องต้องทำใจครับวงการมวย
เอาละครับหมดยกสุดท้ายครับ หมดยกสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการสอนนะครับรวมคะแนนและไปฝั่งไหนครับ พฤหัสน้อยครับ พฤหัสน้อย ทีบีเอ็มยิมครับ พฤหัสน้อย ทีบีเอ็มยิมเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ เนี่ยครับพลิกชนะคะแนนนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับ ชูมือเรียบร้อยครับก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ด้วยนะครับ บนเวทีครับ บนเวทีมีรางวัลพิเศษนะครับจากคุณนิพนธ์เนียมท้วมนะครับ นั่นแหละครับชูมือเรียบร้อยแล้วนะครับชูมือเรียบร้อยแล้วครับ ชูมือให้กับทางด้านของนนทชัยพฤหัสน้อยนะครับขออภัยครับพฤหัสน้อย ทีบีเอ็มยิมครับพลิกชนะคะแนนนนทชัยนะครับ พฤหัสน้อยนักชกดาวรุ่งวัย 20 ปีจากสิงหนครสงขลาครับ